สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปฉีดวัคซีนเข็ม3นะคะ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันว่าอาการมันเป็นยังไงบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เรารับบัตรคิวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นั่งรอคิวเพื่อรอเรียกเข้าไปฉีดอยู่ค่ะ
สำหรับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะ ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะทุกคน
อันนี้เป็นคิวที่เราได้นะคะ โดยเขาจะเรียกรอบหนึ่งนะคะ สามารถเข้าไปได้ 50 คนนะคะ เอาถึงคิวเราแล้วค่ะ ไปกันเลยจ้ะ เตรียมต่อแถวเข้าไปในอาคารนะคะ คนเยอะแบบมากๆเลยค่ะทุกคน ที่นี่เขาจะให้ใส่แมสตลอดเวลานะคะ ห้ามถอดเด็ดขาดนะคะทุกคน แล้วก็ให้เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนตรงนี้เรากำลังจะเข้าไปจุดตรวจคัดกรองเบื้องต้นนะคะ ลงทะเบียนก่อนเนาะ โดยเขาจะให้ใช้บัตรประชาชน1ใบนะคะ แล้วก็เอกสารที่เป็นคัดกรองเบื้องต้นนะคะ โดยยื่นตรงนี้ได้เลยจ้ะ อ้าวถึงแล้วค่ะทุกคนลงทะเบียนนะคะ ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดสมมติเคาน์เตอร์ไหนว่างนะคะ เขาก็จะชูแบบนี้นะคะ เพื่อให้คนต่อไปได้เข้ามาลงทะเบียนค่ะ เราลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเข้าไปในฮอลล์แล้วนะคะ ทุกคนเพื่อฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็ม3ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะทุกคน กลัวก็กลัวนะ แต่แบบก็ต้องบู๊เนอะป้องกันไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นคัดกรองจุดสุดท้ายนะคะสำหรับใครที่ต้องการบูสเข็ม3นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะ ทุกคนไปลงทะเบียนกันได้นะคะ เขาจะรับถึง 30 ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็รับ รอบละ 5,000 คนต่อวัน หรือสามารถ walk in เข้ามาได้นะคะ แต่ว่าก็จะรอคิวนานนะเนาะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปฉีดละ ตอนนี้เอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถฉีดได้ก็เต็มตัวฉีดได้เลยจ้า ตรงนี้จะเป็นจุดฉีดวัคซีนนะคะ
สำหรับสิทธิ์ในการฉีดนะคะ เขาก็จะไม่จำกัดสัญชาติแล้วก็ที่พักอาศัยนะคะ ทุกคนสามารถเข้ามาฉีดได้เลยค่ะ
ถึงคิวเราแล้วจ้า เตรียมเจ็บตัวได้เลยค่ะทุกคน คุณพยาบาลบอกว่ามือเบามากค่ะ เรามีความรู้สึกว่าเจ็บนะคะ ช่วงเดินยานะคะ ฉีดเสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็มานั่งรอสังเกตอาการนะคะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ เราฉีดเสร็จตอน 11:24 นะคะ ก็นั่งดูอาการถึง 11:43 นะคะทุกคน ระหว่างที่เฝ้าดูอาการหลังจากฉีดวัคซีนนะคะ คุณก็จะมีคุณพยาบาลคอยให้คำแนะนำนะคะ ว่าไม่ควรที่จะดื่มชากาแฟสำหรับวันนี้สำหรับใครที่ฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็ไม่ควรออกกำลังกายที่หนักมากเกินไปนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะเขาก็จะมีบริการแจกน้ำให้ทุกคนนะคะ หลังจากฉีดเสร็จ
สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ ของไฟเซอร์นะคะ ประมาณ 6 ชั่วโมงนะ คือเราฉีดตอนเที่ยงนะ แล้วตอนนี้ก็คือ 6:30แล้วนะคะ อาการ เบื้องต้นนะ ตอนนี้เรามีไม่รู้คิดเองหรือเปล่า คือตอนนี้เราง่วงนอนนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกเพลียนะ ส่วนไข้ตอนนี้เรายังไม่มีนะคะ ยังไม่ร้อนเลยตัว นะคะ คือหลักๆตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าง่วงนอนนะคะ แล้วก็ ปวดบริเวณแผลที่ฉีดเนาะทุกคน เดี๋ยวคืนนี้มาดูกันนะคะว่าเราจะมีอาการอะไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านมา 2 วันแล้วนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนนะคะ เข็ม3 บูสนะคะ ของตัวไฟเซอร์นะคะสำหรับอาการเบื้องต้นนะคะ เราก็จะมีแค่ เจ็บบริเวณที่แผลเจ็บบริเวณที่ฉีดนะคะ ก็คือมันจะเหมือนแบบ ปวดๆหน่อยนะคะ ทุกคนตึงๆ มันยังไม่ปกตินะคะ แล้วก็ มีอาการเจ็บช่วงหน้าอกนะ แล้วก็เหมือนแบบฝั่งซ้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะปวดเมื่อยตามร่างกายนั่นแหละค่ะ ส่วนไข้นะคะก็คือไม่มีทั้ง2วันเลยหลังจากฉีดนะคะ สำหรับวันนี้เป็นวันที่3แล้วนะคะ ก็โดยรวมแล้วก็เริ่มปกติละ ตอนช่วงเช้ายังมีปวดเมื่อยอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือหายเป็นปกติดีแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะ ฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะ เพื่อ boost เข็ม3นะคะ ก็แนะนำให้ไปตามรายละเอียดข้างล่างที่เราบอกไว้นะคะ ตรง description box นะคะ ส่วน ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเนี่ยฉีดวัคซีน 2 เข็มแรกก็จะเป็นซิโนฟาร์มนะคะ คือเข็มแรกเนี่ยก็จะเดือน 7 เนาะ เข็ม 2 เดือน 8 ส่วนเข็ม 3 จะเป็นไฟเซอร์ก็คือเดือน 12 นะคะ โอเคค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะ เราก็ขอแชร์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ขอ มาแชร์เพียงเท่านี้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ